ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะขออนุญาตมาแชร์นะคะ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับบทบาทของ IR กับการจัดประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ งานจัดประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่สำคัญกับทาง IR มากๆเลยนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นงานที่จัดแค่ปีละครั้ง แต่จริงๆแล้วอะค่ะ บทบาทของ IR มีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า IR ค่ะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้ถือหุ้นกับคณะกรรมการและผู้บริหารขององค์กรเนาะ เพื่อให้การสื่อสารเนี่ยเป็นไปได้อย่างครบถ้วน โปร่งใส เท่าเทียม ผู้ถือหุ้นทุกรายอะค่ะ จะต้องได้รับข้อมูลที่เป็นชุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนสถาบันค่ะ โดยสิ่งที่ IR ค่ะ ต้องทำเนี่ยมีมากมายหลายอย่างด้วยกัน อาทิเช่นนะคะ การเตรียมข้อมูลสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลการดำเนินงาน ทางด้านกลยุทธ์ หรือประเด็นต่างๆที่ผู้ถือหุ้นสนใจ อย่างเช่นทิศทางธุรกิจในอนาคตค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการทำตัว Q&A ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า IR ค่ะ จะต้องคาดการณ์คำถามที่คาดว่าผู้ถือหุ้นนะคะ จะมีการถามเข้ามาบ่อยๆ และช่วยเตรียม narrative ให้กับผู้บริหารให้ตอบได้อย่างครบถ้วนและชัดเจน เพราะอะไรจึงเป็นแบบนี้ สิ่งนี้มี impact ต่อองค์กรอย่างไร แล้วก็องค์กรเนี่ยมีวิธีการรับมือหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างไรค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากที่เราเตรียมข้อมูล เตรียม Q&A แล้วในวันจริงอะค่ะ IR ก็จะต้องทำหน้าที่ในการ support ผู้บริหารในการตอบคำถามนะคะ ทั้งการประสานหน้างาน การส่งข้อมูลประกอบ แล้วก็คอยช่วยให้คำตอบตรงนี้ค่ะ ออกมาชัดเจนมากที่สุดค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างนะคะ ก็คือการ support ผู้ถือหุ้นทั้งก่อนประชุม ระหว่างประชุม แล้วก็หลังประชุมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบข้อสงสัยล่วงหน้า การดูแลการเข้าถึงข้อมูลในห้องระหว่างประชุมนะคะ หรือการ follow up หลังจบงานค่ะ โดยสรุปนะคะ บทบาทของ IR ค่ะ ในงานประชุมผู้ถือหุ้น ไม่ใช่แค่เราจะต้องนำเสนอข้อมูลนะคะ แต่เราต้องสร้างความมั่นใจ การสื่อสารที่มีความโปร่งใส การให้ข้อมูลที่เท่าเทียม จะช่วยให้ผู้ถือหุ้นนะคะ เขามั่นใจได้ว่าธนาคารกำลังมีการเดินไปในทิศทางที่ balance ระหว่างการเติบโตระยะยาว และการสร้างผลตอบแทนระยะสั้นได้อย่างเหมาะสมค่ะ